วันที่ 21 สิงหาคม 2566 เวลา 8:30 น.
และผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะครับ
ณห้องประชุมอาคารศูนย์ความเป็นเลิศด้านมะเร็งโรงพยาบาลพระปกเกล้า
ที่
ได้มีการจัดกิจกรรม One Day Meeting
กิจกรรม One Day Meeting เพื่อยกระดับ
เพื่อการพัฒนายกระดับห้องปฏิบัติการสอบเทียบเครื่องมือแพทย์
ในระยะเวลายาวนาน หรือการใช้งาน
และพิธีรับมอบใบรับรองความสามารถห้องปฏิบัติการสอบเทียบเครื่องมือแพทย์
ความถูกต้องแม่นย
ตามมาตรฐานมอก. 17025 จากสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม
โดยเฉพาะ
และใบรับรองห้องปฏิบัติการเครื่องมือแพทย์คุณภาพโรงพยาบาลพระปกเกล้าประจำปีงบประมาณ 2566 ร่วมกับพิธีมอบใบประกาศเกียรติคุณแก่ผู้บริจาคทุนเพื่อพัฒนา
โรงพยาบาลพระปกเกล้า ติดตามอาการ โดยมีเป้าหมายสำคัญ
ศูนย์ความเชี่ยวชาญด้านการวัดและสอบเทียบเครื่องมือแพทย์โรงพยาบาลพระปกเกล้า
โรงพยาบาลพระปกเกล้า หนึ่ง รับมอบมาตรฐาน
โดยมีนายแพทย์ธีรพงษ์ตุนาค ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระปกเกล้าเป็นประธานกล่าวเปิดงาน
น่าภาคภูมิใจนะฮะจริงๆแล้ว
ศูนย์ความเชี่ยวชาญด้านการวัดและสอบเทียบเครื่องมือแพทย์โรงพยาบาลพระปกเกล้า
การที่เราได้เป็นศูนย์
ได้รับการรับรองความสามารถตามมอก 170252561
คือปกติผมคิดว่าของในส่วนของภาครัฐมีแล้วก็มีแต่ว่ายังไงก็ไม่เพียงพอนะจะกรมส่งเสริมบริการสุขภาพ
หมายเลขการรับรองที่สอบเทียบ
โดยสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติค่ะหรือ
0451จากสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม
สว นะคะ
เป็นห้องปฏิบัติการสอบเทียบเครื่องมือแพทย์ที่มีมาตรฐานแห่งแรกของภาคตะวันออก
ซึ่งที่ท่านพูดแล้ว 17025ในปี 2561 ค่ะ
และมีบริการสอบเทียบเครื่องมือแพทย์ด้วยวิธีการมาตรฐาน
ครับผม
ได้แก่เครื่องช่วยหายใจเครื่องให้สารละลายทางหลอดเลือดดำเครื่องวัดความดันโลหิต
ผู้ไม่ใช่แค่ กิจกรรมต่อ
โดยได้รับการพัฒนาองค์ความรู้ของบุคลากรจากสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติ
ก็เป็น การ มอบ
ทั้งนี้โรงพยาบาลร่วมกับสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติ มีนโยบายเตรียมจัดโครงการในเดือนพฤษภาคม 2567 เพื่อให้บริการสอบเทียบเครื่องมือแพทย์แก่สถานบริการทางการแพทย์
ด้วยรักค่ะ
โดยมีการจัดโครงการคาราวานสัญจรการสอบเทียบเครื่องมือแพทย์แห่งภาคตะวันออก
มินิฮาร์
อันจะเกิดประโยชน์อย่างยิ่งต่อผู้ป่วยที่จำเป็นต้องบำบัดรักษาด้วยเครื่องมือทางการแพทย์ให้มีมาตรฐานในระดับเดียวกัน
เราก็คุยกันหลายรอบแล้ว เมื่อไหร่จะ
สามารถสร้างความมั่นใจในผลของการวัด
ทำอะไรจนมี
อันจะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการดูแลสุขภาพของผู้ป่วยและประชาชน
เราก็ทำเป็น ในการบริหารจัดการเครื่องมือหลักๆที่สำคัญ